ดีค่ะพี่น้อง มามะละกอไปตำเด้อนี่เด้อ รถพุ่มพวงพร้อมบอกขายแล้วจ้า ตรงนี้เป็นหอมกระเทียมนะคะ ตรงนี้เป็นหอมกระเทียม มีมันไข่มันต่อเผือก มีเผือกหอม หอมใหญ่ ผลไม้ผักสดจากรถพุ่มพวงจ้า อุดหนุนพ่อค้าแม่ขายในเด้อพี่น้องเอ้ย สองโมงเช้าออกวันนี้ แล้วก็ถุงละสิบบาท ฟักแฟงก็สิบบาท สิบบาทจ้า ผักสดถุงละสิบบาท สิบบาทค่ะ มีคะน้า มีกวางตุ้งไต้หวัน มีมะม่วงเปรี้ยว กระเจี๊ยบออกเหี้ยหมดพี่น้องมันร้อน ทำเสร็จเมื่อคืนนี้ค่ะ มีมะนาว มีทุเรียนนะคะ มีทุเรียน เด้อพี่น้องเอ้ยใครอยากกินทุเรียนมาบ้านยายจำลอง ผักสดผลไม้สดจากรถพุ่มพวงค่ะ อุดหนุนพ่อค้าแม่ขายหน่อยนะคะ แล้วก็เป็นมะม่วงสุก มะม่วงมหาชนก ถ่ายคลิปตา มหาชนกสวยสวย มะม่วงสุก ชื่อเพราะมากเลยมหาชนก สวยงามมากค่ะ นี่ข้าวหลามหวานมัน มะม่วงเปรี้ยวค่ะ แก้วขมิ้น เหลืองอ่อน คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟค่ะ